อยู่อำเภอคำเจริญบึงกาฬนะครับ วันที่สิบ สิบหกเนี่ยไปจักโมงพระครูแสน เดินทางจักโมงครับ เที่ยงบ่ หกโมงเนาะ ไปประมาณบ่ายสามเนาะไปประมาณบ่ายสาม รถเพื่อจะต้องการที่จะไปน้ำเดียวก็ไปเด้อนะครับวัดศรีสำราญเป็นเจ้าภาพสวดอภิธรรมนะครับบอกบุญ มาอย่างพี่ยังน้องเฮานะครับผม ต่อไปก็ ทางแม่บ้านนะครับจัดสำรับกะเพรา มาเพื่อ ญาติพี่น้องเฮาที่มาร่วมทำบุญได้กินอิ่มหนำสำราญเด้อ ผลไม้รากไม้
นี่
กินอิ่มแล้วจังห่อเนาะเลยกินอยู่นี่แล้วจังเอาเสื้อกระตาเมื่อกินเทินเพิ่นเอากินเพื่ออิ่มอยู่นี่ซะก่อนเด้อนะครับ
คุณผู้ชมเคยเห็นหรือเปล่า มีแบบ ถาดรอเลื่อนนะฮะไว้ใส่อาหารแล้วก็เข็น
อันนี้ก็ บอก
เข็นอาหารผ่านพระคุณเจ้าเพื่อให้พระคุณเจ้าเลือกตักอาหารนะฮะ
อย่างพี่อย่างน้องครับ ญาติที่มาทำบุญนะญาติโยมก็
นั่น
กินอิ่มนำสำราญซะก่อนนะครับ
ตักเสร็จแล้วก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆนะฮะ
อย่าเฝ้าเอาห้องกระตาเด้อนะครับ ทานข้าวด้วยกันเด้อมื้อนี้นะครับ มีแต่แนวแซ่บๆอยู่ละเลยเบิ่งนะครับทอดปลาแดกอย่างนี้เนาะ <laughs> ครับลวกผักไปโอ้ย
เพราะว่าได้ทำบุญทุกผู้ทุกคนได้รับพรพร้อมนะครับจากพระคุณเจ้าได้รับศีลพร้อมนะครับน้องเพิ่นก็เรื่องหลังศีลนะครับสีเลนะโภคสัมปทาเพิ่นว่า คนที่ถึงโภคทรัพย์ได้นะครับก็เพราะศีลนะครับเพิ่นให้พระสงฆ์เพิ่นให้พรมานะครับสีเล สีเลนะนิพุติงยันติคนที่ถึงนิพพานได้ก็เพราะศีลนี่แหละครับ สีเลนะสุคติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเยในฉะนั้นแล้วจงมันทำ รักษาศีลไว้ให้ดีนะครับเนาะ เพราะว่าพระสงฆ์ก็เป็นเนื้อหน้าบุญของเฮานะครับ ครับอนุโมทนาสาธุบุญน้ำเด้อครับเด้อ มาทำบุญแล้วก็คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังปรารถนาเด้อคิดเงินก็ขอให้ได้เงิน คิดทองก็ขอให้ได้ทองเด้อเงินคำกองอังลนให้เจ้าพ้นจากมลทินจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังมันยืนมันยืนเอาฉันเข่าเด้อ แม่ออกอะไรคุณพ่อคุณแม่นะครับฉันเข่านะครับให้อิ่มให้เต็มนะครับมื้อนี้เป็นมื้อบุญนะครับ มื้อนี้เป็นมื้อบุญมื้อกุศลมื้อทำบุญมื้อเป็นมหาบุญนะครับเป็นบุญใหญ่นะครับเนาะ ฉะนั้นแล้วก็ กินข้าวกินน้ำเด้อกินข้าวกินน้ำก่อนฉันข้าวฉันน้ำก่อน คนเฮาศาสนาพุทธศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่ ละเอียดอ่อนนะครับเนาะ ล้วนแล้วเกิดขึ้นที่จิตใจของเฮาเกิดความเชื่อคือศรัทธานะครับเนาะ เพิ่นจึงว่านี่ละมีพระสงฆ์มามื้อนี้นะครับเป็นแม่นาบุญมา ให้ศีลให้พรนะครับเป็นพรอันเลิศนะครับ กรรมการเพิ่นก็กำลังนับอยู่เด้อ กรรมการกำลังนับปัจจัยอยู่ขออนุโมทนาสาธุนำทุกสายบุญนะครับเนาะ บัด นี้ พวกเฮาคนละภายใต้เกิดมาห่วมศาสนาละพ่อเอ้ย เกิดมาในโลกาโลกเฮาตอน นี้ มีหญิงชายหลายโลนละคนจนกะมี มาบ่อึดอยากกะพ้องนั้นละหลายสั้นสื่อว่าคน ผู้บ่จน มากล้นละปนเปอยู่ห้อยบอนผู้บ่หลับผู้บ่นอน ยังบ่หูเหตุเรื่องท่านเข้าศาสนา ตื่นขึ้นมาสะเด้อเจ้าไผผู้นอนบ่หูตื่นอย่าไปหลงพวงเพอละเมอฝันแม่นความฝัน ศาสนาว่านั้นคือคำสั่งของพระองค์เป็นคำสอนของเฮา เพิ่นได้เพทานไว้ เพิ่นหนีไปเมืองฟ้านิลพาน บอนพุ่นแล้วยังตั้งแต่คำสอนเป็นหนทาง ให้เฮาได้ว่าไตเดิน เฮาจังเอิ้นละเหียกซื้อศาสนา มีผู้ว่าจะสอนสืบพระองค์แทนไว้ มีพระสงฆ์ทรงให้ถือวินัยไว้อยู่รักษาขัง นอกกระทูสิกขาขอว่าเพิ่นสอน ศาสนาบ่หอนคือจังไฟปันไลกันมัน หากเย็นคือลม ละสุมเลิงคือน้ำศาสนาอุปมาคือน้ำให้ปวงชนเฮาลงอาบเฮาสิขาวสะอาดเกลี้ยงละคือน้ำว่าซอยสูง ขอจงพากันหูบุญคุณของเพิ่นสั่งคือทานังและสีลัง เพิ่นได้สั่งบอกไว้ให้เฮาสร้างว่าแต่งทาน นะให้มีใจบานยิ้มละนิ่มนวลคือแป้งปนโคนผู้ใดได้สร้างไว้ละท่านให้ว่าแก่สูงนะ คงสิเป็นเสบียงเขาขัวสะพานพอได้ไต่หอขึ้นไปสู่ฟ้าสวรรค์พุ่นดอกอีหลี พวกพ่อแม่อยู่นี่อยากไปบ่เมืองสวรรค์อยากไปบ่น้อเมืองสวรรค์คุณพ่อคุณแม่เอ้ยเออพวกพ่อแม่อยู่นี่อยากไปบ่เมืองสวรรค์อยากไปชมเทวัง แน่บ่น้อโอ้ยลุงป่า ทานสิไปถ้ามีสิบถ้ามีห้าเอามาทานทอดจังสิออดหลอดขึ้นสวรรค์ฟ้าดังพระองค์ ทางเส้นหนึ่งโค้ง โค้งไปนรกตกอบาย บอกให้หญิงชายเฮา บ่ให้เดินไปไกล เพิ่นแสดงธรรมไว้คันผู้ใดทำดีจังสิได้หอเวิน เวิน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  โอ้ โอ้โอ้ โอ้นะคุณของเพิ่นหากเล่าไว้จังสี ก็ดีแท้ จงกระทำ นั่นละนาสถาน เออ โอ้ นอนเด้อ ส ธุ มีมาอยู่เด้อเอาคุณแม่ตั้งจิตมาตั้งใจตั้งใจมาตะบาน หนึ่งร้อยบาทคุณแม่ซื้ออย่างน้อ อายุดีไม่แห้งเด้อ แม่แตงอ่อน แม่แตงอ่อนชัยเทพหนึ่งร้อยบาทขออนุโมทนาสาธุสาธุสาธุเด้อถูกกับห่างมังกับมีเด้อ ดีกับได้ให้สดใสตลอดกาลชื่นบานตลอดไปสดใสตลอดวันเด้อคุณแม่เด้ออายุมันขวัญยืนขวัญยืนมันยืนมันยืนเด้อแม่เด้อ ก็ยังมีเรื่อยๆเนาะครับเนาะการทำบุญ
มาได้เจ้าจำอยู่บ่ เจ้าจำเนี่ยเออเดี๋ยว
อ้าว อ้าว ก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่เด้อมาทำบุญทำทานมื้อนี้นะครับให้มีแต่ความสุขความเจริญหน้าที่ของกระผมนะครับสลัมนอสลัมพ่อน้อมกุศลลูกหลานของท่านนะครับถ้าผิดพลาดประการใดสิบนิ้วของกระผมขอกราบขออภัยเด้อ
ก็ปลา
ผมชื่อว่าสลัมพรน้อมกุศลหรือว่าลำทองโลหาราชเด้อคุณแม่กินข้าวกินน้ำให้อิ่มเด้อ มาทำบุญทำทานมื้อนี้ เออจะกินข้าวให้อิ่มหนำสำราญ สิ่งใดที่มันผิดตกบกพร่องกับผมจะสิขอนะครับทำให้ดีขึ้นกว่านี้นะครับให้คุณพ่อคุณแม่ประสบโชคด้วยหมานเด้อให้มีอายุโสดยืนยาววันนาภาผิวผ่องสุขสองเหลือหลายสุขสำบายบ่เศร้าพละเข่ากำลังแห้งความแข็งแรงทั่วเท่าตราบต่อเท่าชีวาพันละหน้าแห้งหอดย่านยอดแก้วติดติดขาอโรค่าแห้งหาบผาบแผ่หมู่ม่านมาขอให้มียศศักดิ์หนาลำเลิศสมบัติเกิดอนันตังสาโกสากายังองอาจอย่าขาดแคลนยังคงดีเด้อขอให้คุณพ่อคุณแม่อยู่สีสวัสดีเท่าเท่าตราบต่อเท่านิรพานเป็นสถานที่วิเศษด้วยฤทธิเดชพระรัตนตรัยจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังมันยืนมันยืนเด้อสาธุสำหรับมื้อนี้กับผมก็ทำหน้าที่แบบสมบูรณ์แล้วจึงขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
นั่นนะ มาเด้อเด้อหมอนสูตรเด้อ มากินพี่เด้อ สูตรนั่นเริ่มสูตรต่อกินข้าวกัน มามากินข้าวพี่มาพี่ เอาลูกเลย มาพี่มาพี่ เอามากินข้าว
อันนี้
น้องมาดูเขานั่ง กินกิน เลย เอาไปได้ทำมือเรา มาสูบมาสูบ
เนี่ยปลา มานี่ อย่างเดียวนะ ให้นั่งกัน ทำมัน โต๊ะจีนนะเนาะ เดี๋ยวได้
เออ มาสูบนะ ลงลง
เดี๋ยวมันลง
คุยรถ
ท่านจะรับอีกไหมหรือว่าไม่ต้องรับ นี่ก็จะมาแล้วแต่เรื่องนี้ละมี หมดเลย มาเจ็บอยู่เท่าไหร่ เอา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 ได้เอาได้ นั่งลงละ
เราเพื่อไปถึงตุกนี้ มาละ มาตัวไหนมาได้นี่ตัว ตัวไหน เดี๋ยวป้าต่อยมาเลย เย็น ป้าต่อยเดี๋ยวผมมา เดี๋ยว ของหวานโอ้โหครบเลยเลยเนี่ย ทั้งของหวาน ของหวานรวมมิตรเรียบร้อยแล้ว ร้อนเหรอ เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว เราเป็นโรคไต
ต้องกินน้ำพระ ไม่แล้วก็ชิมชิม
พรุ่งนี้มี เขาหล่นปลาที่เขตโอโต ถ้ามีอะไรก็มาหาทางได้
น่าสนุกเนาะ
จับปลาเหรอ จับปลาก่อน
ตรงโค้งสามแยก
เฮ้ย
ที่แล้วก็มีคนอยู่เยอะ
เออตรงนั้นแหละ
ไม่เอาไปซัก ไม่เอาไปทะเล ไปซัก เอาปลา
ใหญ่ยาที่แล้ว
เริ่มตั้งแต่แปดโมง เด็กก็หกสิบบาท
อ๋อเนี่ยเมา ของนี้เนาะ
ตอนที่เที่ยงเราไปเมื่อคนมาเดี๋ยวไปกินข้าวเที่ยงกินนี่ไปมันเป็นที่กิน แต่ทำมาลำบาก เราไปต้องมาเพื่อเที่ยง เนาะ มันบอก กินเออกินข้าวแล้วไปเรื่อยๆซื้อเรื่อย
ห้าโมงครึ่งพอดี ข้าวเที่ยงนะ ไง ไปวันหนึ่งห้าโมงครึ่งพอดีไปกินข้าวเที่ยงนะถ้าไปเลยมันกินอะไรนะ ไปที่มาซื้อเลย
ห้าโมงครึ่งหมดแล้วเข้าเมียนอะไรได้
ไปน้ำเดียวจะได้มา
โอ้ยกล้องเจ้าสว่างสักขนาดนั้น
ต้นเสากับป่าที่เราไปจะห้าโมง